นี่ แดงๆสดๆเลยครับ เป็นเฉยไม่นอนตื่นมาขายลิ้นจี่เหรอคะ ตื่นมาขายลิ้นจี่เหรอ แม่เอาใส่ถุง ใส่ถุงให้ลูกค้าด้วยเอาลูกสวยๆด้วย เลือกบ่ครับ <laughs> อืม ขายลิ้นขายลิ้นจี่จ้า เออ
เอ้าเศร้าแล้วบ่
บอเออ เดี๋ยวให้ลูกนอนกันค่อยไปบีบในห้อง
ลิ้นจี่ลิ้นจี่รสชาติเป็นยังไงครับ
มันหวานฉ่ำมากและอร่อยด้วย
สบายดีสวัสดีครับสวัสดี ตอนสายๆนะครับเพิ่งจะตัดหญ้าแล้ว เอ่อ ก็เลยลงมาเฮ็ดหญ้าน้องหงครับ วันนี้ก็มาเอาบักลิ้นจี่คือเก่าครับตอนแรกว่าจะบ่ได้เอาเนาะเพราะว่าสวยแล้ว แต่ก็เดี๋ยวแวะเอาคือเก่าเพราะว่าอยู่ร้านก็บ่ได้เอาของหลายนะครับมื้อนี้เพราะว่าเตรียมไว้เติมเมื่อวานละ นี่ครับลิ้นจี่ที่เอาเมื่อวานเมื่อก่อนก็ เริ่มบางลงจักหน่อยละ นะครับส่วน หน่วยแดงๆก็สิอยู่สูงจักหน่อยเนาะก็สิเริ่มบางตาแล้วล่ะ ครับร่องรอยที่เอาลงเมื่อวานก็ ใบเริ่มแห้งละ มื้อนี้ก็เลยจะมาเอาไปขายให้ญาติของอีกเนาะเมื่อวานขายแล้วได้เงินทั้งเบิด หกร้อยห้าสิบบาทเนาะ หกร้อยห้าสิบบาทครับ มื้อนี้ก็จะเอาไปขายให้อีกเพราะว่า เอ้ยเมื่อวานนี่เอาไปบ่ได้แพ็คแต่เช้าเนาะครับผมติดธุระ เฮ็ดเวียกหลายแนวก็เลยบ่ได้ไอ้แพ็คเพื่อที่จะชั่งกิโลขายเนาะ ไปเฮ็ดตอนค่ำครับลูกค้าก็เริ่มบางแล้วก็เลยบ่ได้ ขายเนาะวันนี้จะมาต้นที่สองแล้วครับนี่ หนาๆเลย นี่ครับโอ้หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยต้นนี้ครับ สุดยอด สุดยอดเลยแต่ว่าอ๋อ หน่วยใหญ่หน่วยงามอยู่ตัวในพ่วงก็ยังมีหมากอ่อนอยู่ครับ เนาะ โอ้ หลบในครับ นี่ครับ ด้านในก็หลาย มาเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้จะได้จักกิโลเนาะ เมื่อวานเอาไปสามสามภาชนะ ก็ถือว่าได้หลายโลอยู่สิบกว่าโลครับเมื่อวานเอาไป แต่ว่าฝั่งนี้บ่ค่อยมีเนาะ นี่ครับ บางตาครับทางนี้ แต่ว่าก็สุกทุกพวงเนาะนี่ ไป ลงมือเอากันเลย หน่วยหน่อยๆ เฮ้ย หน่วยที่อยู่หน่วยเดียวแบบนี้เนาะผมก็จะแยกเอาไว้ไปชั่งกิโลขายต่างหาก แบบบ่เป็นพวงเนาะครับ นี่ ไปเริ่มกันเลยครับ โอ้โห ลมแห้งแต่เนาะ โอ้ยแตะ นี่ครับ ว้าวงามเลย อืม นี่ครับผลงานที่ได้ รอบนี้มีแต่เนื้องามๆเลย ปึ๊บ นี่ แดงๆสดๆเลยครับ ไปเดี๋ยวขอเด็ด เอาใบเอายางออก ก่อนนะครับ จะได้เอาไปเที่ยวเดียวหลายๆเลย เพราะว่ามื้อนี้มาเอาคนเดียวครับน้องบ่ว่างเนาะ นี่ แดงๆสดๆครับ ลิ้นจี่ สวยๆเลย นี่ครับนี่ ไปนะ เห็นบ่คนน่ะ อยู่ในใบนี่ครับเดี๋ยวเลือกแล้วถ้าเบิ่งกันครับว่าจะได้หน่อยได้หลายเนาะ กระจัดกระจายเต็มพื้นเลยครับ ปีนต้นไม้เอาเนาะเมื่อกี้เนาะ ปีนแล้วก็เอาไม้มินควนเอาครับนี่ ปึ๊บ เด็ดงาวกันครับ แบบนี้ แบบนี้ ครับ โอ้สวยงามครับ ลิ้นจี่ เริ่มแดงแน่แล้วครับแต่ว่าก็มีน้อยๆแซ่บมานำ นี่ครับแตกเน่า แดงงามแท้รอบนี้ นี่ ครับ อืมหน่วยหล่นหน่วยเป็นไงครับนี่ หน่วยที่มันหล่นจากขวดนะครับนี่ หลายเลยครับคุณนะ เก็บไปน้ำครับ ไม่ได้เสียหาย ลูกแมงแข้งคอครับนี่ตัวอ่อน ตัวอ่อนเนาะหอมคืออย่างนี้ สองตัว สามตัวครับ หอมๆเลย หอมแห้ง มันเหี่ยวออกมาครับ มันมีน้ำเหี่ยวออกมาเนาะ เลยมีกลิ่นหอม ไป ตัวอาจจะปล่อยไว้ก่อนครับถ้าตัวใหญ่ก่อนค่อยสิหาโอกาสมาจับเอาทีละตัวสองตัวไปตำเจียวพุ่นนะพุ่นนะ เป็นเหี่ยวออก เรียบร้อยครับ ได้กระมังหนึ่ง แล้วก็อีกเครื่องถังครับผม เอา ยังเหลืออยู่ตัวนี้ โอ้ยลงมาเบิดครับ ชุบมา มา ต่อยแล้วมันงานมาข้างเนาะครับ หลายงานตัวนี้ นี่ครับ นี่ปะ นี่ตอนนี้ละ นี่ครับ เก็บมันกลับก่อนตัวนี้ อันอยู่ข้างล่างนี่ว่าในสุกดีนะครับเรียกว่าในเอา ยังเขียวๆอยู่ นี่นอนแล้ว เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ร้านแล้วนะครับไปเตรียมขายอยู่ร้านครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ น่าจะเที่ยงละลูกค้าเริ่มจะเข้าแล้วล่ะ น่าจะไปทันอยู่ ไปพ้อกันอยู่ร้านครับผม ขายอยู่ร้านเลย <laughs> ฮอดร้านแล้วครับผมเอากอาบน้ำเฮ็ดหยังแล้วเนาะน้องหงไปเฮ็ดกับข้าวครับก็เลยได้อยู่กับดอกไอริน อีแม่ว่าอยากนอนแล้วก็บ่นอนเห็นอีพ่อมาก็เลยหาวใส่เลยแม่นบ่ลูก หึ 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 อืมสวัสดีจ้าเลย สวัสดีจ้าเลย ไหน สวัสดีจ้า ข้านบ่ไปหน้ามาหลังไม่แต่ยึกยักยึกยักอยู่ หืม คนเก่ง คนเก่งเนี่ย วันน่ะเดมือมาออกกล่องครับ <laughs> เดมือหน่อยๆมาออกกล่อง <laughs> อืม จะไปยัง คันเอาไปเกิดกัดไปเล่นไอ้พอบ่ให้เด้ เออ จะเอาไปทำอะไรคะ อีพ่อถือให้ดีแล้ว อืม อืม อีแม่เฮ็ดกับข้าวอยู่โอ้ยเพิ่นหาวใส่กล่อง อืม ไปเดี๋ยวพากันอยู่ด้านนอกครับผม ไปชั่งกิโลลิ้นจี่นำกัน
สบายดี สวัสดีจ้า
จั่งใดอีหลายยากบ่มื้อเช้า
บัว ตื่นมา ตื่นอีนะหาก็ตื่นตื่นของตื่นมาของต้มน้ำซุปไว้ก่อนแล้วล้างหม้อไว้แล้วก็ลูกตื่นอาบน้ำให้ลูก
อ้ายเข้าไปเล่นในห้องกับอีหลาเพิ่น
ซัก ผ้า จ้ะ
คุ้มคานให้อ้ายเบิ่ง
ถ้ากินข้าวมากินข้าวแล้วก็ พอดีตอนอาอยู่ในห้องก็ได้ขายแล้วได้ขายสามโลแล้ว
จ้ะ อืมสุดยอดเลย
นี
นี่ว่าอยู่เงินอิหยังครับโอ้ได้ร้อยเจ็ดสิบ
่
เพราะมื้อนี้มันคนละต้นเนาะ
มื้อนี้ลูกใหญ่นะหงก็เลยขึ้นเอ็ดมื้อนี้เฮ็ดโลละเจ็ดสิบ
เลยเฮ็ดอันนี้โลเจ็ดสิบครับแล้วก็ของเก่าก็เป็นโลแถมสองแถมหนึ่งกันบ่
น้องแถม สองแถมหนึ่ง
เย้น่ะก็เลยได้เงินมาร้อยเจ็ดสิบเพราะว่าเพิ่นซื้อ โลกว่าเนาะเพิ่นซื้อโลกว่า
มื้อนี้มื้อเบิ่งมื้อนี้มันมื้อนี้มันลูกใหญ่เด้บ่คือลูกอัน
ไหน
ลูกใหญ่ๆแดงๆมันเป็นคนละต้น
อืม อ้ายขึ้นน่ะ ที่แรกเอาไม้ไม้ดิบไม้มินเอา
จ้ะ
บัดนี้ มันบ่พอใจอ้ายอ้ายเลยปีนต้นเลย ปีนต้นปุ๊บ ไปเอาอยู่สองงาเอาสองงาแล้วก็ลงมาเลยเลยนี่
ไอ้อันบ่ไปซอยบ่มึง
วันนี้น้องบ่ว่าง โอ้แมงแข้งก็ มานำอยู่ครับ แมงแข้งขอมา
น้องยังบ่ทันได้อาบน้ำเลยเพราะว่าซักผ้ามัน
หืม
มันไม่เตะ
แต่ก็เอาออกก็ได้จ้ะ ไว้จะกินเจ้าของ
เขาเห็นแล้วแบบลูกค้าเห็นลูกค้าว่าโอ้คือสะอ่อนแท้ว่าซั่น
มา อืม
เพิ่นละว่าอั่นเฮ็ดมัดไว้แล้วเอาไปไว้อั่น ในถังเย็นๆมันจั่งสิบ่จั่งสิบ่กรอบ
บ่แห้งแม่นบ่ อ่ะ
แต่ว่าอันแห้งเพิ่นก็เอาเด้อเพิ่นว่ามันหวาน
เดี๋ยวเบิ่ง จ้ะ มาเบิ่งของที่เอามาเมื่อวานครับ ขายไป ใกล้จะเบิดละเหลืออยู่สามโลกว่าสี่โลครับนี่ มันแห้งเนาะมันถือความร้อนครับอากาศร้อนเอาครับเบิ่งใบ สีก็เลยเปลี่ยนนำเลยครับ สีก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีออกสีน้ำตาลจักหน่อยบัดนี้สีคล้ายๆ กาแฟเนาะ นี่ครับแต่ว่าหวานเด้อครับบัดนี้ พอได้เหี่ยวมาจักหน่อยแล้วก็อยากหวานเลย โอ้ แตกครับแตกเก็บออก เก็บออกเก็บออกใส่ถุงไว้ แตกเนาะเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวมื้อนี้จะ จัดที่เหลือนี่เป็นของแถมนะครับแล้วก็เอาของใหม่ขาย เพราะว่าจะได้ขายออกไปนำกันในเบิดจัดเป็นโปรโมชั่นสองแถมหนึ่งครับ ของเก่ากะเอาไว้เต็มกิโลมันเป็นเต็มกิโลด้วยเนาะมัน
อันนี้เขาเฮ็ดโลสาม
มันโลโลสองได้มาว่าได้จัด
จ้ะ
จ้ะวันนี้น้องหงจัดไปโลสาม มันบอกว่าใส่กันมั้ง อืม
โลสามขีด
โลสามขีด มันบอกเพราะตัวทางมันตรงกันท่านี้เนาะ มันงามๆเลยครับมื้อนี้แล้วก็แดงก็เมื่อวานอีกเนาะ สะอ่อน มื้อนี้อยากได้ได้ก็คือซูซีกับเมื่อวานครับเพราะว่ามื้อนี้
ขนาดขนาดน้องของขายโลเจ็ดสิบ ลูกค้ายังว่ายังถูกอยู่เนาะ
อืมเขาเจ้า
แต่ว่า
โลละแปดสิบโลละร้อยเนาะบางหมองขายเนาะ
ก็เลยว่า เพิ่นเพิ่นถามว่าคือขาย ลูกค้าถามว่าคือขายคือแพงก็เลยว่าขายแบบขายบ่ได้บ่ได้ขายกำไรขายแบ่งกิน
แบ่งกิน ขายแบ่งกินครับ
<laughs> เพราะว่าต้นจะอันกับต้นบ่ได้ใส่หยังเนาะ
นี่ครับมันงามๆเลย ได้กับสีซูซีกับเมื่อวานเด้ ความความหลายเพราะว่าเมื่อวานมันมันงาหลายเนาะ เมื่อวานงาหลายมันก็บ่ได้เต็มปานนี้
อัน นี่
น่า
เอาอันเฮ็ดงามๆแล้วก็ไปใส่ถังไว้
จ้ะเอาไป
เพราะว่าอันคันลูกค้าเฮ็ดก็จะ
แช่เย็นๆป่ะ
จ้ะ
วางไว้ ไปมาจัดซอยกันครับผม
ห้องอย่างน้อยจังสิไปอาบน้ำเพราะว่าน้องอาบอยู่
จ้ะ
วันนี้ไอ้อาบก่อน
อืมเป็นพวกงามด้วยเพราะว่าไอ้ไอ้ ไอ้หักแล้วไอ้ก็เสียบไว้น้ำมันงานไหม มันเป็นงานมันเป็นงานที่เนาะงานให้ไอ้ก็หักเสียบเอาไว้น้ำงานจังสิเอาไว้จังสิ แล้วก็เอ็นคนลงมาเทีเดียว ก็บ่ได้อัดคลิปตอนจะความขึ้นต้นใหม่เนาะครับเพราะว่าบ่สะดวกอีหลีอันตราย งานมันถึงบนงานสำคัญนี่รับน้ำหนักเจ้าของเจ็ดสิบแปดสิบโล
ลูกค้าเห็นเอ้าคือคือมีต้นคือคือมีมากอันลิ้นจี่มาขายค่ะ
นอน
อันนี้ก็เป็น
เป็นเฉยไม่นอนตื่นมาขายลิ้นจี่เหรอคะ ตื่นมาขายลิ้นจี่เหรอ เอ้ยแม่เอาใส่ถุง
ขาย
ใส่ถุงให้ลูกค้าด้วยเอาลูกสวยๆด้วย
เอามาใส่ก็ได้แล้วจ้ะ
เลือกบ่ครับ <laughs> อืม ไอรินขายลิ้นจี่จ้า ฝนกำลังจะตกแล้ว นี่เอาปิดกล้อง ปิดกล้องอีกแล้ว นี่ครับ ยังท่านเห็นแล้วอยู่ด้วยนี่ ยังเหลืออีกหนึ่งกะลัง ออกไปแล้วหนึ่งกิโล ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า <laughs> จ้า อ่ะเอาอีหลาไว้อาจจะมัดต่อ
นี่ได้ขายอีก ได้ขายอีกแล้วเจ็ดสิบบาทไปแต่งหน้ากับนี้ต่อ
ไปเล่นตาในห้องเด้อ เอาผ้าหล่น ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปนอนเล่นในห้องไปอีพอมัดดินจีใส่พ่วงกัน แหกกิโลอีกก่อน
เมื่อกี้ ป้าป้าได้ขายอีกโลนึง โอ้ทางนั่งทาง อันขายจัง
ต้องพะต้องพัดเซลพร้อมเนาะเออนะพัดเซล
พ่อค้าไหม พ่อค้าหน้าใหม่สิหรือว่าพ่อค้าหน้าเก่า
ต้องหูจักการตลาดนำ
<laughs> ยิ้มได้เนาะเป็นพ่อค้าเนาะยิ้มยิ้ม
เยี่ยมอยู่
ขายยังไงนี่
กิโลละเจ็ดสิบบาทสองแถมหนึ่งครับผม เอาของหมู่บ้านนี่แถมเพราะว่าซีของหมู่บ้านเปลี่ยนก็เลยเพิ่มเป็นการตลาดไปนำ
เอามาเมื่อวานมากระแดงอย่างที่เด้แต่ว่าอันนี้คือกันได้ค่ะเวลามันทึกลมแห้งๆแล้วดิจี้มันทึกลมแล้วมันสีแห้งเนาะ
จ้ะ
มันก็เลย
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีกระป๋อมเป็นสีคือคือกระป๋อมแห้งอะไร กระป๋อมเปลี่ยนสี
อู้ฟ้าห้อง
โอ้ ฟ้าห้องฟ้าป้าเตรียมเก็บผ้าได้ได้แบบนี้
จ้ะ
ลูกสาวกับมานางเฝ้าได้เดี๋ยวนี้
เล่าอีกตั้งใจบอก
<laughs> แม่อาบน้ำแล้วเมื่อกี้พ่อก็ได้พักตัวนึงเนาะพักเอาลูกให้แม่ไปอาบน้ำ อันนี้ก็มานั่งเฝ้ากันโต เห็นบ่ เห็นบ่ อุ้ยเอามาบ่ได้ไกลบ่ได้นอกกองนี่ก็ได้ เอามานี่ก็จะจับเอาโลด โอ้โห
คนรักกล่อง
เฮ็ดไปนำขายไปนำเนาะ สะอ่อนนี่หลีจับขึ้นมาได้ก็สะอ่อนเด้อนะ
นี่เขียวเอาไว้ก่อน
โอ้มะม่วง แกงง่วง
อืม
เป็นหลายบ่ไอ้
หลายจ้ะ หลายแล้วก็ล้นหลายผมนี่เห็นปะหน่วยสูอีหลีแตก
อยู่รถปลาปลา
แตกเน่า
อะไรไม่เท่าอยู่ลาวว่าจังใดย่องจังใด
หืม
ย่องหลานเคยจังใด
เรียกแล้วเจ้าของคุยได้ล่ะ
เอาบ่ได้ยินบ่
บ่ได้ยิน
มื้อน่ะ เฮ้ยเฮ็ดว่าเนาะ
ได้วางเด้อ
มื้อน่ะ เออแล้ว
<laughs>
โอ้หลานเคยนี่ขยันใช่ป่ะ
อืม
เฮ็ดเวียกบ่อยู่บ่เซาว่ะ เอ้อหลานเคย มันคักว่าซั่น ไปเข้าเวรมามาขายของไปพัดยามนั่นนี่ก็ไปหามาขายว่าซั่น ไปหาบักไม้มาขายเพิ่นว่า เว้าคือจังไปหาเอาอยู่อั่น
ในป่าได้ดอก
ป่าใดดง
เรียกมันอยู่เฮียนงานนะครับ
<laughs> เอาอยู่อันยานะผมมาขายเนาะ เพิ่นว่าลูกเวียกมาเมื่อยน้องหงว่าว่าเล่าให้ฟังเนาะลูกเวียกมาเลิกงานมาก็เจ็ดโมงละ นางลงไปตัดหญ้าคันไถนา
ไปตัดหญ้า
ตัดหญ้าคันไถนาแล้วไปเอามาลินจี้ออกมาขายให้ย่าเฒ่า <laughs> ยายเฒ่าเพิ่นเลยว่าโอ้ขยันแท้ว่าหลานเขยนี่ นี่ลูก พ่อไอรินนี่ขยันแท้ว่าว่าซั่น อืม ว่าขยันแท้ว่า ย่องเอาคักเลยย่องหลานเขยเพิ่นน่ะลูกเนาะ ไปไปเพิ่นว่า พยายามหลานเขยเพิ่นไปเพิ่นว่าหลานเขยมาบ้านอ้ายบ่ว่าซั่น
อายยัง
บ่ค่อยกินข้าวเพิ่นว่า
บ้าแต่ว่าไอ้กินลายเลยนะ
<laughs> เพิ่นว่า
ไอ้กินทุกแนวเดี๋ยวบ่เป็นไอ้บ่กินไอ้กินทุกแนวเลย
เพิ่นว่าหลานเขยบ่ค่อยกินข้าวว่าซั่น ไป
อืม
ว่าหลานเขยอั่นกินแนวอาหารลาวบ่เป็นบ่ว่าซั่นแนวกินลาวบ่เป็นบ่จักว่าแนวกินกับอันลาวกับไทยก็อันเดียวกันเนาะ
อันเดียวกัน
เพิ่นว่าหลานเขยเพิ่นอาย
กินจนได้ คาดออกคุณนะฮะ
<laughs> กินก็อิ่มเนาะแล้วก็เซา
อืมไม่อิ่มเนาะอิ่มอกอิ่มใจเลย
นั่นน่ะอิ่มอกอิ่มใจข้าวบ่กินก็ได้ป้าป้าว่า
อืม
อืม เห็นบ่โอ้น่ะ
สาวก็ย่างไปจ้อง
ลูกสาวก็เฮ็ดนำ เขาว่าหิมน้อยตอนนี้ว่าซั่น
อืม
อยู่ให้เอมากินในย่างเนาะ ไม่เช้าอยู่กับแม่เอติ แม่เอมาอุ้มให้แม่ขายของค่ะติแม่เอว่าอ่ะเอามานี่เอาไปตักของมาให้แม่เอ <laughs> ติ บ่ให้ได้หลาย
อืม
อันโยนเพิ่นมาสามสี่คนได้อุ้มหมด อุ้มเปลี่ยนกันอุ้มอุ้มเล่นก็แนมก็แนมเบิ่งอยู่ดอกว่า แนมเบิ่งหน้าหั้นบ่กล้าให้
เออ
บ่ยิ้มบ่หัวหยังล่ะ <laughs> อุ้ย ยายว่าสิได้อุ้มบ่น้อ ยายก็ คิดหลายได้อเดี๋ยวนี้คิดหลายย้านหลานบ่ให้อุ้มแหม
ไปฮอดร้านก็สิเริ่มจากงานแล้ว
เพิ่นว่าอันโทรมาโทรไปดุๆว่าซั่นให้มันจำหน้าได้ <laughs> ยายก็ย้านแต่บ่ได้อุ้มอีหลาเด้อลูก หลานคนแรกของยายเห็นบ่ลูก อืมยายหาว่าจั่งใดมาอยู่กับยายบ่ มาอยู่นำยายบ่ บ่สนเลยได้มั้งไหมจ้องอาอย่างเดียว
อยากปากเนาะ
นมก็กินอิ่มบักคักละอะให้ป๊าป๊าเฮ็ดเวียกให้แล้วกันใกล้แล้วแล้ว
จ้ะ
นี่ป๊าป๊าใกล้เสร็จแล้วแล้วเข้าอยู่กับป๊าป๊า
ได้แล้ว ไปแม่เราก่อน
โอ้สวยจังเลย
คนนี่เนาะ
โอ้สวยจังเลย โอ้บ่อยากซื้อเจ้าของละเด้อเอิ้นเอาเด้อ
ไอรินจ๋า ไอรินจ๋าโอ้ย ไอรินจ๋า เด็กหญิงไอริน
นั่นน่ะ
เอ้ยมาหน่อยเอ้ย
อ่ะบ้าจับกล้องอ่ะเอิ้นเอา
ไอรินจ๋า ไอรินจ๋า
จ๋าก่อนจ๋า
จ๋าก่อน
ดูปากดูปากป๊าป๊าเวลา
ไอรินจ๋า
เวลา เวลาป๊าป๊าพูดไอรินดูปากแล้วก็พูดตาม
เป็นอยากเขินจำคนละนั้น
ป๊าป๊าจ๋า จ๋า
ไปเดี๋ยวเก็บของ เก็บไอ้ลิ้นจี่ขึ้นชั่งจะข้าวครับเพราะว่าเหลือแต่พวกนิดหน่อยละ นี่นี่ครับเหลือแต่แบบล้นมากแล้วเนาะก็จะเก็บใส่ถุงเป็นกิโลครับนี่ เก็บใส่ถุงแบบนี้
นี่เป็นถุง
จ้ะอันนี้ก็โลนึงนะนี่ เรื่องนิดหน่อยนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ เราใส่กระมังไว้ก่อนเนาะนี่เอาไว้แบบนี้ก่อนครับใบถือแดดถือลมครับ เดี๋ยวสิแห้งก็ยังอันที่เอามาเมื่อวานเนาะครับ เอาไว้เอาใบเนื้อโปะไว้ก่อนเนาะนี่ ได้ ได้หลายกว่าเมื่อวานบ่เด้อ
เมื่อวานที่สิบหกโลมันได้เท่าไหร่ ขายไปแล้วสี่โล
สูสี อืม
นั่นจักโลอยู่นะ
อยู่นี่สิบสาม
เป็นสิบเจ็ดลายก้อนวานโลนึง
หลายกว่าเมื่อวานอยู่
<laughs> แต่ว่าอันแต่ว่าอันปริมาณมันน้อยก็เมื่อวานเมื่อวานน้องนับสามตะกร้ามื้อนี้สองตะกร้า
เพราะว่าเมื่อวานงานมันหลาย
แต่ว่ามื้อนี้มีแต่มาก
จ้ะ
เบิ่งไอทีมเอายังปลูกไว้
<laughs> เอาปอไว้ก่อนอย่ามันแห้งครับ โอ้ปวดเอ็นคอ เดี๋ยวจะให้น้องคงบีบคอให้จะเข้าครับเพราะว่า ปีนต้นไม้เนาะ
<laughs> พอถึง
ปีนต้นไม้แล้วก็
นี
ไปเอาไม้มินเอาเนาะครับ
่ มีลิ้นจี่ขายด้วยจ้า
ขายลิ้นจี่โพสทางเฟซพร้อม อืม
<laughs>
เออ
การขอดำเบิด
เออ
เอ้าเศร้าแล้วบ่
หมอเออ เดี๋ยวให้ลูกนอนกันค่อยไปบีบในห้อง
อืม
<laughs> ไปจะได้นอนเมียบดีๆนี่เนาะ <laughs> ไป
อืม อื ม
เดี๋ยวไปรีดผ้าไว้กันเนาะ
อืม เออ
น้องของกวยอูหน่อยลิ้นอยู่นี่เดี๋ยวมาแรง
เอา เอาโปกไว้คือจังบ่มีหยังเกิด
จ้ะ เดี๋ยวมาแรงจะมาอัปเดตตอนท้ายคลิปนะครับว่าขายได้จากโลเนาะ
<laughs> จ้ะ
อืม ก็ยังมาว่านน้องคงได้
เมื่อวานน้องขายสิบเอ็ดโล
อัปเดตให้อยู่ อืมอัปเดตอัปเดตตอนตอนค่ำเนาะตอนสิปิดร้านมื้อนี้ก็เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนถ่ายคลิปนะครับว่าขายได้จากกิโลเนาะ เอาตื่นแล้ว เดี๋ยวก็นอนต่อให้เขานะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าที่หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เดี๋ยวหงกะจินั่งขายลิ้นจี่ยังไงลูกค้ามาน้องกะจิถามมีลิ้นจี่บ้านขายแต่จ้าเขาก็ถามว่าขายจังใดจ้า
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับมารีดผ้าไปก่อนมื้ออื่นเขาก็ยามเช้า
จ้า
อืม
แล้วมื้อนี้ งั้นถุงจัดผักกับถุงโลนึงอันใส่ถุงน้อยก็ได้ นี่ขายลิ้นจี่ให้ย่าทวด
เอาแนวโปกไว้เอาไหม
<laughs>
คนบ่ปกน้องก็แหง
เมื่อวานนี้บ่ได้โปกวันนี้โปกไว้บ่บ่ได้บ่เป็นหยัง นี่ ผู้ใดซิมก็ว่าเอ้าคือแซ่บแท้ติโล
ขนาดไม่ได้ใช้ปุ๋ย ขนาดที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนี่
ผู้ใดก็ว่าเอ้าคือบ่คืออันเฮาซื้ออันเมื่อวานวะว่า อืม
ทำสำเร็จ
อ่าน้าน้ำขายลิ้นจี่สิน้าน้ำเอิญอ่ะลูกค้าลูกค้าครับมาชิมลิ้นจี่หวานๆไหมครับ
โอ้โหลูกค้าอยู่ไหนอ่ะ
ยังลูกค้ายังไม่มารอก่อน
อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไอรินบอกว่าไงเย่ เย่เย่น้องบอกไอรินบอกว่าเย่เย่เจอเออขายลิ้นจี่เหรอ
มาขายลิ้นจี่สดสด มันทุกอร่อยทั้งเมื่อทั้งหวานฉ่ำและอร่อยกล้า
หวานฉ่ำ
ทั้งหวานฉ่ำ
ขายขายขายในกล้องให้นะผมหน่อยสิ
อาขายในกล้องให้หน่อย
บอกแฟนคลับ
อ่า
เอฟ ซี มาซื้อ
ลิ้นจี่ลิ้นจี่รสชาติเป็นยังไงครับ
มันหวานฉ่ำมากและอร่อยด้วย
โอเค คนรีวิวกินหรือยัง
ยังเลย
เอา
บ่กล้ากินร้านนี่หนำ ว่า
หวานฉ่ำเมื่อคนคนรีวิวกินหรือยังยังเลย
ร้านที่มีหนำเลยบ่กล้ากิน
คนรีวิวก็ต้องกินสิ ต้องกินแล้วก็ทำท่าอร่อยมากหวานฉ่ำปลอดสารพิษก็บอกไปสิ
มันจะ
เอาไว้ให้ลูกค้า
จ้า
เอาไว้นี้แล้ว
เอาไว้อันนั้นไง
นายบอกว่าลิ้นจี่มันไม่หนาม
ไม่มีหนามหรอกกัด
ไม่มีน้ำ
ไม่
เลย
สิ
เราไม่ได้ใส่ยาเรากัดเลยกัดตุ๊บเลย
กินไว้จะแกะให้สักลูกหนึ่ง
ชิมดูเนาะ
ไม่
โอ้ยเฮ็ดฮาคือกินองุ่นสลัดกินองุ่นลูกหนึ่งฮาแท้ นี่ได้ขายแล้วเออ
ผมไม่อยากกิน ผมไม่อยากผมไม่กล้ากินองุ่น
ไหน
ผมไม่อยากกินคุณละไม
ก็บอกลูกค้ามาซื้ออีกเร็ว
อ่าเรียกลูกค้าอีกนะ
เรียกลูกค้ามาซื้อเอาให้หมดเร็วๆ
อันนี้มันอย่ามันถือลม
เออปลูกไว้ดีแล้ว
เอาโป๊ะไว้ เอาโป๊ะไว้เนอะโป๊ะ
โอ้ โหไปอีหลีด้วยแม่
นี่นี่มาขายต่อมาขายอยู่หน้ากับน้าหงนี่แหม
ไปใช้แล้วล่ะ ไปขายลูกค้าจะสุ่ม
มา เดี๋ยว อันนี้เร็ว นี่คุณยายบอกว่ามาขายในกล้องโทรศัพท์นี่
ไม่รู้ครับ
น้องมาขายหน้ากล้องนี่แหม
เฮ้ย
นี่ไง
ขายหน้า
สวัสดีครับ นี่ F
นี่ไงพี่ถามว่า
นี่ เอฟ ซี
นี่ พี่ถามว่าโลเท่าไหร่พี่
เอาถือไว้
นี่พี่ถามพี่อยู่โต๊ะถามว่าขายยังไงครับ
อืม
กิโลละเจ็ดสิบ
เอาให้
อ่ะ เอาโลนึง
โลหนึ่งโล
อันนี้โลนึงเหรอครับ
ครับเดี๋ยวขอบคุณครับด้วย
เอาเอาถุงก่อนเอาถุงก่อน
โอ้ย อันนั้นที่บ่มแล้วมันเปลี่ยนสี
มันสีเริ่มมันเปลี่ยนสี
อันนี้กำ
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้สี่ร้อยห้าสิบ
นั่นนะน้าฟ้าน้าน้ำ
เอาไปให้พี่ป่ะอันนี้เอาให้ชิม
เอาถุงเอาถุงให้พี่เลย
อันนี้ให้ชิมครับ
เอาถุงให้พี่เลย
เอาได้ขายแล้วไม่ไปแล้วหรอ
เอาถุงให้พี่ใส่ลิ้นจี่
อ่าเอาเลยเอาให้ชิมครับบอกนะ
ถุงใส่ลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่ครับ
เอาเอาเอาไป
หวานสดสด
เอาไปให้พี่ที่โต๊ะ ไปแล้ว เอาไปใช้แล้วล่ะ
เฮ้ย
นี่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 น้าน้ำต้นนี้ต้นนี้ เอาถุงให้พี่ใส่ลิ้นจี่ไง ให้พี่ใส่ลิ้นจี่
เอาให้พี่ชิมบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าอุ่น
พ่อข้าอ่อนอัว
พ่อค้าอุ่นอัวค่ะ มาแล้ว น้องไอรีน น้องไอรีนจ๋า
คนหน่อยห่าว คนหน่อยก็ดีใจได้ขายของ
ดึง ดึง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 
อืม จริง
เอาขายของไปให้ย่าทวด
ๆอ่ะ
ให้ย่าทวดดูแลสวน ไอรินก็มีความสุขใช่ไหมลูกความสุขขายของ
ยาเป็นคนเฝ้าสวนเป็นคนดูแล
จะเอาไปให้ย่า เอา
นั่นนะ
เอาไม่เสียค่าน้ำค่าไฟนะเออ จะเอ๋คนเก่งคนเก่ง
ห่าวครับ
เอ้ยเอาเต้นจะเต้นให้ดูตุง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 
เออ อืม
ตุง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 
นั่นเขียว
อ่าอันนี้ขายต่อนะขายให้มันหมดเร็วๆนะ ไม่ค้าตัวเล็กนะ
อืม
ขายให้หมดเร็วๆนะคะ ค่ะ